ค่ะวันนี้จะเล่นจะเล่นเป็นละครการเฉยนะคะใช่ไหมค่ะวันนี้จะไปไหนคะไปเครื่องบินนะคะเดีังั้นมาทางนี้เลยค่ะมีกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะค่ะคุณผู้ชายมีกระเป๋าไหมคะแต่แต่พอดีอันนี้น้องคุณผู้ชายมีกระเป๋าไหมคะน้องคุณน้องอันนี้คุณน้องดื้อไปหน่อยนะคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะค่ะคุณน้องก็ได้เลยนะคะโอเคค่ะโอ้โห เป๋าหนักไหมคะไม่ทั้งไม่หนักค่ะคุณผู้ชายมีกระเป๋าไหมคะคุณชายนี่ไม่มีกระเป๋าค่ะคุณผู้ชายมีกระเป๋าไหมคะมีมาค่ะไม่มีค่ะโอเคฝากน้องค่ะค่ะไปเที่ยวที่ไหนล่ะค่ะไปเที่ยวต่างประเทศค่ะทั้ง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 ้งทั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 ่งทั้งทั้งทั้อทั้ง้งทั้งั้งทั้งั้งทั้ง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 

โอเคค่ะจอเพลงค่ะเอาหมาเลขคู่ไหมคะหมาเลขคู่ก็ได้นะคะเพลงเดียวค่ะค่ะโอเคมาเดินทางต่อค่ะมีงานต่อที่ไหนหรอคะไปที่ี่จะไปต่างประเทศกี่ค่ะอ๋อค่ะมีตั๋วเครื่องบินหรือยังหรือจะนั่งรถไฟไปดีนะจะกระชับปุ้นปุ้นหรือจะไปเรือหรือจะไป เดินไปคะสะดวกแบบไหนคะเดินคผู้ชายสะดวกแบบไหนคะเดินไปเลยค่ะไม่มีบัตรค่ะโอเคค่ะพร้อมหรือยังกระเป๋าพร้อมค่ะผู้ชายพร้อมไหมคะพร้อมเดินทางเลยค่ะเต็นเก้นนแ้นนตทน เอากล้องมาดูไว้ค่ะจากไปจ้าโอเคท่านไงท้นไงบอกค่ะใช่แล้วค่ะมาค่ะท้าง่ไหนคะออกมาค่ะท่านไนกว่ามากเลยนะคะเข้ามาดีกว่าค่ะเข้ามา นี่เราค่ะไม่เข้าข้างในอะค่ะมันไม่ได้บรรยากาศค่ะนี่มันบรรยากาศค่ะก็จะแบบว่าเห็นนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะบินผ่านไปนะคะเดียรอแน่ๆนะคะคนนี้โอเคค่ะต้เสียใจไปร้องเพลงนะคะขอโทษที่มาผิดนะคะอันนี้คืออะไรนะคะเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยค่ะ ก็นั่นเลยสีค่ะคแล้นี่แล้วข้้งใงอันอนี้คืออะไรคะคือสนามเอ่อที่จะทำการแสดงค่ะเออเออพอดีต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีพอดีมามามาผิดทางค่ะผิดงานสรุปแล้วเรามาผิดงานใช่ไหมคะขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะงั้นต่อไปเราจะมีสติกว่านี้ค่ะเราจะไปให้ถูกงานใช่ไหมคะ งั้นสำหรับวันนี้บายบายค่ะ